ไปค่ะเราออกไปเบิ่งพ่อใหญ่กวาดหิมะนะคะ นั่นแหละค่ะโชคดีที่หิมะเป็นหิมะแห้งนะคะก็เลยบ่หนักนะคะเดี๋ยวเอาแอปเปิลมาให้นกก่อนนะคะทุกคนนี่ค่ะค่อยเอาแอปเปิลกับชีสนะคะ ชีสวางไว้ให้นกอันนี้ไอฮักกะชีสอ่า
See polis.
โอเค
You're good. They like.
อ๋ออ๋อพ่อใหญ่ว่านกน่ะชอบกินชีสนะคะเบิ่งค่ะทุกคนงามบ่คะนี่แหละเอาวางไว้ให้นี่ให้เขากินนะคะทุกคนค่ะจากน้อยเขาก็มากิน
Sawadee F C. See, now I must working this day also.
อืม
But it's funny because it's uh, nice weather in the sun. Maybe it's heavy.
Ja,
But no hurry, I can take it easy.
อืมโอเคค่ะเนี่ย take it easy don't hurry
No, we don't have to hurry.
อืมนะคะทุก คน
Because no more snow today.
อืม today
Maybe next week.
พ่อใหญ่ว่าอาทิตย์นี้หิมะบ่ตกดอกอีอี ingen mer snö
Nej.
แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นอาทิตย์หน้า
Next week maybe zero grader.
อืม โอเคตอนนี้นะลบเจ็ดองศา แต่ว่าอาทิตย์หน้าอาจจะอยู่ที่ศูนย์องศาว่าซั่นค่ะทุกคน
It's easy snow, very easy.
แล้วว่าเอ่อ snow แห้ง
It's like meal.
โอเค
Mjöl. <laughs>
<laughs>
Ja, det är sånt
โอเค
mjöl. Var is all the bird? I skogen.
And it's very easy in Sweden. Oh. But they know.
We don't need to take away, honey.
Yes, I
Because we don't because we don't use.
Yeah. Very easy.
ที่กวาดหิมะรถคันนี้ออกก็เพราะว่า อ่ายามที่ข่อยไปทำงานข่อยใช้รถคันนั้นนะคะบางเทื่อพ่อใหญ่ฝรั่งก็อ่า test นะคะ test รถคันนี้ แบบว่าลองขับลองอิหยังซี้นะคะเพราะเพราะว่าเลาน่ะเดือนหน้าเลาจะเอาไปตรวจสภาพอีกนะคะทุกคน พู้นล่ะ หลังปีใหม่พู้นล่ะเลาว่า แต่ว่าก็ต้อง test ประจำนะคะ เลยเอาหิมะออกให้เลาเพื่อเลาได้สตาร์ทเครื่องแล้วก็ test
I'm fixing this. It's um, go inside. I take coffee now. Little bit this, only this.
Uh, we can take the list อัน นี้ ทุกคนเบิ่ง is red <laughs> แก้มแดง แล้วค่ะทุกคน
Good that I have
<laughs>
show that you have blood
อืม
in your vein.
<laughs> โอเค now
Okay. Okay, so the cup F C. See you with dinner.
<laughs> โอเค honey อย่าบา take it easy okay we can pause have coffee อืม
Oh, I do now.
พอค่ะทุกคนเราพักก่อนไปจิบกาแฟก่อนนะคะ แสงแดดมาสวยๆค่ะทุกคน